ก่อนอื่นต้องขอเล่าให้ฟังกันก่อนว่า ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นั้นเนี่ยเป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นมายังไง แล้วก็อยู่อยู่ในส่วนไหนของการบริหารงานของประเทศนะครับ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยเกิดมาได้ประมาณ ห้า ปีเศษๆนะครับ โดยมีพระราชบัญญัติจัดตั้ง ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นการเฉพาะนะครับ เป็นหน่วยงานที่อยู่ภายใต้กำกับของท่านนายกรัฐมนตรีโดยตรงนะครับ แล้วก็มีรัฐมนตรีอุดมศึกษาและวิทยาศาสตร์ที่ช่วยกำกับเรื่องที่เกี่ยวกับการศึกษา ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพราะราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มีภารกิจที่หลากหลาย มากกว่ามากกว่าการให้การศึกษานะครับ แล้วก็มีองค์ประธานคือสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒน์เป็นประธานของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ เนื่องจากว่าเป็นหน่วยงานที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยก็จะมีความคล่องตัวนะครับ มีพระราชบัญญัติเป็นของตัวเองทำให้เกิดความคล่องตัวในการออกระเบียบออกข้อบังคับ เพื่อที่จะทำงานและมีความยืดหยุ่นในสถานการณ์ต่างๆ ได้ค่อนข้าง ง่าย คราวนี้มาถึงที่มีการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ทุกคนทราบกันดีเนี่ยนะครับ ในเวฟแรกหรือคลื่นแรกที่เกิดขึ้นในโลกเนี่ยก็จะเป็นช่วงปลายปีกับต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ในปีนั้นเนี่ยอย่างที่เราทราบกันเป็นเชื้อที่มาจากอู่ฮั่นเป็นการตั้งต้นของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนั้นเนี่ยทางรัฐบาลได้มีขบวนการที่สามารถควบคุม เชื้อไม่ให้แพร่ระบาดในวงกว้างได้ ด้วยการปิดประเทศปิด เมืองนะครับ หยุดธุรกิจบางอย่างที่มีความเสี่ยง ตอนนั้นก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ย ไม่ได้มีการระบาดที่รุนแรงเลยนะครับ อย่างที่เราทราบกันแล้ว แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนื่องจากว่าเป็นหน่วยงานที่ทำเรื่องเกี่ยวกับการดูแลรักษาพยาบาลด้วย และมีองค์ประธานที่ทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ ทรงได้ศึกษาแล้วก็ดูเรื่องการรักษาพยาบาลโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมาอยู่แล้ว ก็เกิดความตระหนักว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ควรจะต้องรีบลงไปช่วยประเทศตรงนี้นะครับ ในเบื้องต้นเนื่องจากว่าการระบาดยังไม่มากนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือเราสร้างแพลตฟอร์มในการที่จะไปให้ความรู้กับประชาชนในวงกว้าง ไม่ว่าในในรูปของสื่อดิจิทัลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันระวังตัวเองนะครับ การระบาดเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วในอนาคตถ้าเกิดโรคแล้ว ในคนของเรานั้นๆจะทำอย่างไรนะครับก็เป็นการให้ความรู้เพราะตอนนั้นทุกคนตื่นตระหนกกันหมดถ้าใครพอพอค่อยๆนึกภาพออกตอนนั้นทุกคนตื่นกลัวตื่นตระหนกนะครับประเทศไทยไม่มีการระบาดก็จริงๆแต่ว่าทั่วโลกนั้นมีการระบาดอย่างรุนแรงและมีการเสียชีวิตกันอย่างมากมายจนทุกคนเป็นห่วงแล้วก็มีความวิตกกังวลเป็นอย่างยิ่งทางเราราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ก็เล็งเห็นอันนั้นก็เลยเข้าไปให้ความรู้เพราะเพราะเล็งเห็นว่าคนเมื่อรู้แล้วเนี่ย ก็จะคลายความวิตกกังวลไปได้นะครับอันนั้นเป็นในช่วงแรกนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ท่านก็ทรงทรงเป็นห่วงนะครับในในเรื่องนี้ด้วยสิ่งที่พระองค์ท่านทรงทำมาก่อนเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับซึ่งถ้าใครพอนึกออกอีกเหมือนกันก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยประเทศไทยแทบไม่มีเลยเรื่องเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแต่พระองค์ท่านทรงทำขึ้นมาได้ สามสี่ ปีก่อนหน้านั้นในช่วงที่มีการระบาดของโรคไวรัสชนิดหนึ่งในตอนนั้นท่านก็ทรงเล็งเห็นว่ามันจะต้องมีการใช้อันนี้ท่านก็ทรงผลิตทำมาอยู่เรื่อยพอมีช่วงที่ไม่มีการระบาดก็ไม่มีใครใช้เราก็ใช้กันในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์แต่เมื่อพอมีการระบาดอย่างเงี้ยตอนนั้นทุกคนตื่นตระหนกกันหมดทุกคนจะใส่หน้ากากทุกคนจะต้องล้างมือการใช้เจลแอลกอฮอล์ก็มีปัญหาในประเทศผลิตไม่ทันไม่พอในช่วงแรกนั้นในส่วนของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ซึ่งมีมีลายการผลิตผลิตอยู่แล้วจากการที่องค์ประธานได้ได้ทรงวิตกแล้วก็ทรงมีพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลอันนั้นเราก็ไปช่วยประชาชนส่วนหนึ่งนะครับแล้วพระองค์ท่านก็ยังทรงบริจาคเครื่องช่วยหายใจนะครับให้กับประชาชน ให้กับโรงพยาบาลต่างๆเนื่องจากทรงเห็นว่า ตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่มีวัคซีนไม่มีการรักษาใดๆนะครับต้องนึกย้อนไปตรงนั้นคือเป็นแล้วก็ถ้าเป็นคนที่มีความเสี่ยงก็จะเสียชีวิตต้องเข้าโรงพยาบาลต้องใส่ท่อช่วยหายใจพระองค์ท่านก็บริจาคเครื่องช่วยหายใจไปให้โรงพยาบาลต่างๆเป็นจำนวนหนึ่งเพื่อเตรียมพร้อมในส่วนของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นั้นเนี่ย เราเป็นโรงพยาบาลที่มีคนไข้มะเร็งเป็นส่วนใหญ่นะครับเราทราบดีว่าคนไข้มะเร็งนั้นเนี่ยก็จะเป็นคนไข้ที่มีภูมิต้านทานต่ำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าติดเชื้อขึ้นมาก็จะเกิด ปัญหาแน่นอนนะครับและทางเราเองก็เล็งเห็นว่า เราไม่อยากที่จะให้การดูแลรักษามะเร็งในคนไข้ของเรานี้จะต้องหยุดชะงักไป นะครับเพราะฉะนั้นเพราะเราทราบกันว่าถ้าหยุดชะงักไปเนี่ย คนไข้ที่เป็นมะเร็งเนี่ยก็จะ เป็นโรคที่แพร่กระจายแล้วก็จะเสียชีวิตได้นะครับเราก็เลยมีนโยบายที่ว่าตั้งแต่ตอนต้นเลยนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยว่า เราจะพยายาม รักษาดูแลคนไข้ผู้ป่วยที่เป็นโควิด สิบเก้า นะครับถึงมีจำนวนน้อยๆแต่ประเทศเราก็เริ่มมีแล้วนั่นนะเราจะรักษาเขาที่บ้านแต่คราวนี้เราจะทำได้ยังไงเราก็เอาทางด้านเทคโนโลยีของเราเข้ามาช่วยนะครับทำเป็นที่แรกเลยตอนนั้น คือการดูแลผู้ป่วยที่บ้านนะครับแต่เราจะดูแลเหมือนอยู่ในโรงพยาบาลเราจะมีกระบวนการติดตามนะครับมีเครื่องวัด ระดับออกซิเจนมีเครื่องวัดความดันมีเครื่องวัด ภูมิอุณหภูมิของร่างกายก็ให้คนไปไว้ที่บ้าน แล้วก็ประสานติดต่อกับเรามา เราจะมีแพทย์มาดูทุกวันตอนเช้า มีพยาบาลดูทุก วัน สามสี่ ครั้งต่อวัน ก็จะเหมือนกับอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ เราทำแพลตฟอร์มแบบนั้นตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งก็ได้ใช้มาตลอด แล้วตอนหลังๆก็จะมีคนมาทำ ตามที่เรา ใช้อยู่ตอนนั้นนะครับ อันนี้จะจะเล็งเห็นได้ว่าเนื่องจากว่าเราเป็นองค์กรที่ค่อนข้างเล็กปรับตัวได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีนโยบายแล้วก็ดำเนินการได้ทันที ก็เป็นการที่เราเข้าไปช่วยเหลือประเทศตั้งแต่ทีแรกนะครับ คราวนี้พออยู่ๆไปในปีต่อมาประเทศไทยก็ยังยังล็อกดาวน์ภาษาเรานะครับ มีปัญหาเหมือนกันในทางด้านเศรษฐกิจเรื่องการศึกษาเรื่องการเล่าเรียนทั้งหลายก็เป็นปัญหาแต่เราก็ไม่ไม่รู้จะมีทางออกยังไง แต่ว่าเริ่มมีเห็นเห็นความหวังรำไรมีวัคซีนเข้ามานะครับ ทั้งโลกเริ่มมีวัคซีนเข้ามาให้ใช้ แต่ว่าประเทศเราก็จะมีประเด็นปัญหาในในระบบราชการในการที่จะไปจองวัคซีนก่อนที่จะมีวัคซีนเกิดขึ้นจริง อะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันทำได้ยากนะครับ แล้วก็ทำไม่ได้เอาอย่างนั้นดีกว่า เพราะฉะนั้นลำดับของประเทศเราที่จะได้วัคซีนเนี่ยจะไปอยู่ท้ายๆเมื่อเทียบกับประเทศอื่นนะครับ แต่ยังไงก็ตามวัคซีนเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ทางประเทศไทยทางกระทรวงสาธารณสุขก็พยายามหาวัคซีนอยู่ในช่วงนั้นเหมือนกัน แต่เนื่องจากที่เรียนตอนแรกถ้าเราจำได้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นหน่วยงานเล็กๆนะครับที่มีระเบียบข้อบังคับที่เราสามารถปรับได้ให้ความยืดหยุ่นให้ช่วยเหลือประเทศหรือสังคมได้ในภาวะฉุกเฉินนะครับ ในทีแรกเลยเนี่ยเราเราได้รับการแนะนำติดต่อว่าพยายามให้เอาวัคซีนจากประเทศรัสเซียเข้านะครับ เราก็เริ่มศึกษาไม่มีความรู้เลยนะครับ เริ่มศึกษาหาข้อมูลว่าจะทำกันยังไงดี ในการที่จะเอาวัคซีนชนิดหนึ่งเข้ามาในประเทศไทยเพื่อมาใช้ในภาวะฉุกเฉินนะครับเหมือนเหมือนกันทั่วโลกมาใช้ในภาวะฉุกเฉินมันก็ขั้นตอนประเทศไทยก็ยังยังมีความล่าช้าอยู่เหมือนเดิม แต่โชคดีระหว่างที่ติดต่อหาข้อมูลศึกษาในการนำวัคซีนเข้าประเทศไทยนั้นเนี่ย เราก็ไปติดต่อ ได้รับการติดต่อมาจาก ตัวแทนนะครับทางจีนว่าวัคซีนชิโนฟาร์ม ก็เป็นอีกชนิดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ระหว่างที่เขาติดต่อมานั้นเนี่ยนับว่าเป็นโชคดีของประเทศไทยก็ได้นะครับ ระหว่างที่เขาติดต่ออยู่นั้นเราหาเวลาดูข้อมูลเพื่อที่จะยื่นขอเอาวัคซีนเข้าประเทศไทยเนี่ย วัคซีนชิโนฟาร์มก็ได้รับการอนุมัติจาก องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ให้ใช้ในภาวะฉุกเฉินได้ พอมันผ่านตรงนั้นเนี่ยคราวนี้ง่ายแล้วนะครับ ถึงแม้ขั้นตอนประเทศเรายังยังมีขั้นตอนอีกหลายขั้นตอนเราเราก็ผลักดันผลักดันอย่างเต็มที่เลยนะครับ ในการที่ว่าก็ทั่วโลกเขาให้ใช้แล้ว ดับเบิลยู เอช โอ ให้ใช้แล้วทำไมประเทศไทยยังช้าอยู่อีก ก็ทำให้เราสามารถเอาวัคซีนวัคซีนชิโนฟาร์มเนี่ยเข้ามาได้ นะครับ คราวนี้เข้ามาได้แล้วทำยังไง เนื่องจากว่าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ไม่ใช่หน่วยงานหลักนะครับ คือกระทรวงสาธารณสุขหรือ หน่วยงานฉุกเฉินของประเทศที่ทำงานในเรื่องนี้ นั้นเนี่ยเขาได้พิจารณาแล้วเขาวางแผนแล้วว่าจะเอาวัคซีนหลักนะครับที่จะให้ประประชาชนได้ใช้ฟรีเนี่ย คือวัคซีนซีโนแวควัคซีนแอสตราเซเนกาแล้วก็วัคซีนไฟเซอร์วัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันแต่มันก็ยังมีขั้นตอนอยู่ ซีโนแวคเอาเข้ามาได้แล้วในในปริมาณหนึ่งในตอนแรกๆเอาเข้ามาก่อนซีโนฟาร์มนะครับตอนนั้น ดับเบิลยู เอช โอ ยังไม่ได้ให้การอนุมัติซีโนแวคด้วยซ้ำไปนะครับแต่ก็เอาเข้ามาได้ก่อนซึ่งก็นับว่าโชคดีแต่เนื่องจากว่าเป็นการที่รัฐบาลนำเข้ามันก็จะเกิดปัญหาหลายๆอย่างที่ต่อต้านรัฐบาลคนที่ต่อต้านการฉีดวัคซีนให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องให้ข้อมูลที่ไม่เหมาะสมสมควรกับวัคซีนซีโนแวคว่ามันไม่ได้ผลแต่จริงๆตามหลักวิทยาการวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ทั้งหลายเนี่ยมันได้ผลเหมือนกันอันนั้นก็ก็อีกเรื่องหนึ่งอีกประเด็นหนึ่ง แต่ว่าพอดีพอดีวัคซีนซีโนฟาร์มที่เอาเข้ามาได้เนี่ยนะครับเราก็ต้องไม่ใช่วัคซีนหลักนะครับไม่สามารถให้ประชาชนได้ฟรีได้ก็มีปัญหานะครับว่าเราจะทำยังไงดีก็พอดีกับที่ที่พอดี ช่วงนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าประเทศไทยยังล็อกดาวน์อยู่นะครับเศรษฐกิจเราก็แย่เหมือนกับที่อื่นๆแต่ เรายังมีธุรกิจอยู่ภาคหนึ่งนะครับที่ยังทำให้ประเทศเราสามารถยืนอยู่ได้นะครับไม่เต็มที่แต่ว่าก็ยังยืนอยู่ได้แหละ คือธุรกิจส่งออกโดยเฉพาะการส่งออกในเรื่องของอาหารส่งออกในเรื่องของคอมพิวเตอร์ต่างๆนะเป็นธุรกิจที่ยังสามารถส่งออกได้อยู่ตลอดเวลานะครับโรงงานยังไม่ได้ปิดโรงงานยังไม่ได้ปิดนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าของโรงงานทั้งหลายทางภาครัฐเองก็เริ่มเป็นห่วงว่าจะทำยังไงกับธุรกิจเหล่านั้นที่จะไม่ต้องให้เขาปิดตัวลง เขามีคนงานทั้งต่างด้าวและคนงานไทยที่อายุน้อยเพราะฉะนั้นก็จะไม่ใช่กลุ่มแรก ที่ได้รับการฉีดวัคซีนหลักของรัฐบาลนะครับเราเองทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เองนะครับเนื่องจากผมอยู่ในคณะที่ปรึกษา ในเรื่องเศรษฐกิจและสังคมผลกระทบจากโควิดของของท่านนายกด้วยก็ทราบข้อมูลเหล่านี้นะครับ ก็คิด นะครับได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะเข้าไป support หน่วยงานธุรกิจเหล่านั้นด้วยเพื่อที่จะไม่ให้เขาล้มลงนะครับทางรัฐบาลเองวัคซีนหลักทำไม่ได้แน่ถ้าทำก็จะถูกโจมตีนะครับว่าทำไมไป support ธุรกิจอย่างอย่างนั้นก่อนมีประชาชนคนไทยทั้งมากมายที่ยังไม่ได้วัคซีนนะครับเราก็เป็นทางเลือกให้แล้วนะครับเนื่องจากว่าทางอย่างที่เรียนตอนต้นเราเป็นหน่วยงานที่กำกับโดยตรงจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ผมก็ปรึกษาหารือกับท่านได้เราก็คิดว่าวัคซีนซีโนฟาร์มที่เราเอาเข้ามาได้เนี่ยนะครับก็จะจัดสรรให้ ภาคธุรกิจที่มีความจำเป็นเหล่านั้นนะครับโดยโดยนะครับเราออกมีกติกาว่าเราจะให้เขาอย่างเดียวมันก็ไม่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 ถูกต้องนักนะครับก็เลยเป็นกติกาว่าเขาต้อง ซื้อหนึ่งร้อยเขาต้องบริจาคอีกสิบคือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องบริจาคเพื่อที่ให้ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยเอาไปจัดสรรให้คนในประเทศนี้ที่ไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนได้นะครับเพราะในประเทศนี้ก่อนหน้านั้นเราก็ไม่ทราบว่ามีคนอีกเป็นจำนวนมากเลยที่ไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนได้เช่นคนไม่มีสัญชาติคนไม่มีบัตรประชาชนนะครับคนเร่ร่อน นะครับแล้วก็คนที่อยู่ตามชายขอบต่างๆนะครับพระภิกษุทั้งหลายนะครับผู้พิการ คนเหล่านั้นเนี่ยเข้าถึงวัคซีนหลักได้ช้ากว่าตามตาม priority ที่เขาจัดไว้ให้นะครับ เราก็เอา สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับการบริจาคเนี่ยนะครับซึ่งภาคธุรกิจเขายินดีอย่างยิ่งเลยเขาไม่ได้คิดอะไรมากเลยตอนนั้นเขาอยากจะให้คนของเขาในโรงงานได้วัคซีนก่อนเพื่อที่จะไม่ต้องหยุดงาน นะครับเขาก็บริจาค สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะเอาวัคซีน สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยมาจัดสรรให้กับคนกลุ่มที่เข้าถึงวัคซีนไม่ได้ด้วย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสนุกนะครับสนุกทั้งสนุกทั้งเหนื่อยนะครับอย่างที่เรียนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นหน่วยงานเล็กๆนะครับจัดสรรวัคซีน ให้คนไทยทั้งประเทศนะครับถึงแม้ ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าของวัคซีนหลักของกระทรวงสาธารณสุขหรือของรัฐบาลแต่ถ้าเทียบเป็นปริมาณแล้วก็สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่เรามีคนที่ทำงานอยู่จริงๆเนี่ย สิบกว่าคนในเรื่องนี้นะครับแต่เอาระบบเข้ามาช่วยการจัดสรรเนี่ยมันมันไม่ง่ายนักนะครับถึงตรงนั้นก็จะทราบว่าประเทศไทยก็มีปัญหาติดขัดอยู่อีกหลายอย่างการจัดสรรเราต้อง identify ตัวบุคคลให้ได้ identify ตัวบุคคลให้ได้แล้วต้องลงทะเบียนต่อให้ได้ในระบบของหลักของกระทรวง โอ้ตอนนั้นเป็นเรื่องสนุกสนานนะครับไม่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันแต่ยังไงก็ดีทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยก็ได้จัดสรรวัคซีนให้ภาคธุรกิจ ได้ตั้งแต่ตอนต้นๆจัดสรรวัคซีนให้ประชาชนในกลุ่มเปราะบาง กลุ่มที่ไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนหลักได้อย่างรวดเร็ว ได้เป็นจำนวนมากนะครับเราเราได้วัคซีนมาทั้งหมดเนี่ย ประมาณ สิบล้าน กว่าโดสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เราจัดสรรไปได้ต้องทำการฉีดวัคซีนเองด้วยนะครับใน ตอนหลังมาตั้งตั้งศูนย์ฉีดวัคซีนเองด้วยเพราะว่ามันเยอะมากทุกคนออกมาช่วยกันหมดแหละตอนนั้นเราตั้งศูนย์ฉีดวัคซีนของเราตั้งแต่แรกเลยนะครับที่จะช่วยประเทศในการที่เราฉีดทั้งวัคซีนของเราเองฉีดทั้งวัคซีนหลักของรัฐบาลด้วยนะครับเราเราทำการช่วยฉีดวัคซีนอย่างนั้นมาตลอดเปิดหน่วยฉีดวัคซีนเลยซึ่งทำมาทุกวันเจ็ดวันต่ออาทิตย์ทำมาประมาณเกือบปีแล้วถึงค่อย เพิ่งมาชะลอหยุดลงไปได้เมื่อประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วนี่เองนะครับตอนที่คนฉีดวัคซีนน้อยลงแล้วในการจัดสรรวัคซีนชิโนฟาร์มนะครับเราเราเนื่องจากว่าเราเป็นโรงพยาบาลเป็นสถาบันที่ตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับแต่จะมีคนรอบๆประเทศอีกมากมายที่ เข้าไม่ถึงแล้วก็เข้าลำบากนะครับเนื่องจากว่าองค์ประธานคือสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเนี่ยเป็นประธานกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิแพทย์อาสาหรือที่เรียกว่าพอสวด้วยนะครับพระองค์ท่านก็ ช่วยประสานติดต่อที่จะเอาวัคซีนนี้ไปให้ แพทย์ในพอสวหรือทีมพอสวทั้งหมดเนี่ยนำไปฉีดให้คนในพื้นที่ที่ห่างไกลนะครับที่อยู่ชายแดนรอบๆประเทศด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดสรรวัคซีนชิโนฟาร์มของของเราในตอนนั้นเนี่ย ก็ได้รับความช่วยเหลือจากหลายๆส่วนหลายๆหน่วยงานมีมีโรงพยาบาลหลายแห่งเลยนะครับที่รับช่วยฉีดให้ก็ทำให้ประชาชนสิบกว่าล้านคนนะครับได้รับวัคซีนอย่างรวดเร็วในช่วงที่วัคซีนไม่เพียงพอกระจายไม่ได้ดีนักนะครับ ก็เป็นการที่จะไปควบคุมการระบาด ของของโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดีครับแล้วในการจัดสรรวัคซีนชิโนฟาร์มนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งเราพอดีอย่างที่ที่เรียนว่าผมทำเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของผลกระทบทางด้านสังคมและเศรษฐกิจจากโควิด สิบเก้า ของของท่านนายกอยู่ด้วยนะครับก็ก็ทราบเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องปัญหา ที่คนไม่ค่อยคิดถึงในส่วนต้นนะครับแต่ตอนนี้คนได้เริ่มตระหนักในเรื่องนี้แล้วคือเรื่องของการศึกษานะครับที่เด็กเนี่ยหยุดเรียนกันไปเป็นปีเรียนออนไลน์นะครับซึ่งได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างเนื่องจากว่าระบบการสื่อสารมันไม่ได้ดีเหมือนกันไปหมดทั่วประเทศนั้นเนี่ยนะครับแต่ที่สำคัญคือเด็กจะขาดการเรียนรู้ในการเข้าสังคม นะครับ ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยก็เล็งเห็น ตรงนี้นะครับประกอบกับทางวัคซีนชิโนฟาร์มหรือวัคซีนที่มาจากประเทศจีนเนี่ยเขามีข้อมูลเหมือนกันว่าสามารถใช้ในเด็กได้ ตั้งแต่ตอนต้นๆเลยนะครับทางเราเนี่ยทีแรกก็พยายามจะเอาเข้ามาใช้เลยแต่ว่าทางผู้รับผิดชอบยังไม่ยอม ขยายข้อบ่งชี้ให้ใช้ในเด็ก สิ่งที่เราทำก็คือว่าอย่างที่เรียนว่าเราเป็นหน่วยงานวิจัยนะครับแล้วก็มามาสร้างโครงการวิจัยที่จะทำแล้วก็ดูข้อมูลตรงนั้นก็ทำให้เราสามารถกระจายจัดสรรวัคซีนให้เด็กไปได้ มากพอสมควรนะครับทำให้พ่อแม่หายความ กังวลนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมที่เด็กจะเปิดเทอมตอนนี้เด็กของเราเปิดเรียนเป็นปกติแล้วนะครับก็ยังต้องรอดูผลกันต่อไปแหละว่าว่าการระบาดในเด็กนั้นจะเป็นยังไงถึงแม้เราจะทราบกันดีว่าการเป็นโควิด สิบเก้า ในเด็กนั้นเนี่ยอาการไม่ค่อยรุนแรงแต่ถ้านึกถึงใจพ่อแม่แล้วเนี่ยนะครับอาการไม่รุนแรงเป็นครั้งหนึ่งพ่อแม่ก็แย่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้วัคซีนเมื่อมันปลอดภัยนะครับทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทางเราเองก็เห็นว่า สมควรจะไปให้เราก็เลยจัดการศึกษาแล้วก็ติดตามดูผลนะครับตอนนี้ก็ทยอย ทยอยประกาศแล้วก็ลงตีพิมพ์ผลงานที่เราทำไปอยู่นะครับอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งเรานึกถึงคนทางราชวิทยาลัยเนี่ยเนื่องจากพระองค์ท่านทรงนึกถึงประชาชนทุกทุกหมู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใครที่ไหนอยู่ส่วนไหนของประเทศท่านทรงนึกถึงหมดพระองค์ท่านทรงต้องการที่จะช่วยดูแลเขาก็ไปกันหมดนะครับก็ทำให้เราได้สามารถจัดสรรวัคซีนได้ทั่วถึงมากขึ้นจริงๆนะครับ ก็เป็นอะไรที่ที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้ทำให้ให้กับ สังคมในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็อย่างที่เรียนเป็นอะไรที่เราทำได้ง่ายมีความยืดหยุ่นตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากรู้ก็ไม่รู้เรื่องวัคซีนนะครับการนำเข้าก็ไม่รู้กติกาการนำเข้าก็ไม่รู้คุณสมบัติคุณภาพก็ไม่รู้แต่ต้องศึกษาศึกษาการศึกษาเนี่ยเป็นอะไรที่ที่ช่วยทำให้พวกเรารู้และเข้าใจได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยวัคซีนนะครับก็มียาที่ใช้ในการดูแลรักษาอีกนะครับประเทศไทยตอนนั้นก็ยาก็ไม่มีในตอนแรกๆถ้าทุกคนพอเข้าใจอยู่ต่างประเทศอาจจะไม่รู้จักยาตัวนี้นะครับเพราะก็ใช้กันเยอะในประเทศทางแถบเอเชียคือยาฟาวิพิราเวียเป็นเป็นยาต้านไวรัสชนิดหนึ่ง โดยเฉพาะไข้หวัดใหญ่ซึ่งมันมีลักษณะคล้ายกันน่าน่าจะสามารถใช้ได้ในในเรื่องของโควิด สิบเก้า ด้วย เราก็ไปทำการนำเข้านะครับจากประเทศจีนนะครับเป็นโรงงานที่ผลิตให้ประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็น original นะครับ เราก็เอาเข้ามาแล้วก็ทำการแจกจ่ายอันนี้แจกจ่ายไปเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราเราไม่ได้คิดมูลค่าเลยเอามาเยอะอยู่นะครับแจกจ่ายไปให้ในขณะเดียวกันนะครับ เวลาเราทำอย่างเงี้ยทั้งยาที่คิดว่าน่าจะได้ผลทั้งวัคซีนซึ่งเป็นการผลิตออกมาใช้ในภาวะฉุกเฉินทั้งโลกเนี่ยนะครับ เราเองก็ทำงานเรื่องงานวิจัยเหล่านี้ไปด้วยก็เลยคิดว่ามีความจำเป็นที่จะต้องทำก่อนในการรักษาดูแลผู้คนไข้ประชาชนนะครับแต่ในขณะเดียวกันเราต้องมีการเก็บข้อมูลเพื่อทำวิจัยด้วยซึ่งเราก็ทำวิจัยของเราอยู่นะครับมีข้อมูลที่ได้รับการตีพิมพ์ออกมาเรื่อยๆซึ่งเป็นข้อมูลของคนไทยนะครับว่า ยานี้ใช้ได้ในระยะรวดเร็วที่เบื้องต้นจริงๆนะครับแล้วก็วัคซีนก็เรามีข้อมูลว่าคนไทยใช้แล้วมีผลข้างเคียงมากน้อยแค่ไหนเมื่อเปรียบเทียบกับวัคซีนต่างๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ได้ทำไปนะครับในช่วงที่ผ่านมาในช่วงของการระบาดของโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาตลอดจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับขณะนี้เนี่ยเราเริ่มเริ่มค่อยๆลดลงแล้วเพราะว่าประเทศชาติ ทางรัฐบาลทางกระทรวงสาธารณสุขเริ่ม เขาเขาตั้งหลักได้แล้วในการที่จะช่วยดูแลประชาชนอันนี้ไม่ใช่ภารกิจหลักของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับแต่เรากระโดดเข้าไปช่วยในภาวะที่จำเป็นแล้วก็ฉุกเฉินที่จะต้องมีคนเข้าไปช่วยประเทศตอนนั้นนะครับ แต่เราก็ยังดำเนินการเรื่องของการป้องกันและรักษา โควิด สิบเก้า อยู่นะครับอันนี้ก็ทำในนามโรงพยาบาลจุฬาภรณ์แล้วนะครับเราไปหาวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มานะครับด้วยในนามโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ซึ่งก็จะจัดการจัดสรรนะครับแล้วก็ฉีดให้ประชาชนที่สนใจ มียาที่รักษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ passive immunity หรือพวก monoclonal antibody เนี่ยเราก็เตรียมไว้สำหรับการดูแลรักษา ประชาชนนะครับโดยเฉพาะคนไข้ของเราคนไข้มะเร็งเนี่ยก็ต้องการ รักษาดูแลสำหรับโควิด สิบเก้า ในสิ่งที่แตกต่างจากคน ปกติทั่วไปเหมือนกันนะครับก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่อยากเล่าให้พวกเราฟังกันนะครับว่าว่าทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้ทำอะไรกันไปบ้างนะครับแล้วก็มี อยากให้พวกเราเห็น น้องๆนะครับได้เห็นศักยภาพของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาเป็นสถาบันเรื่องการวิจัยนะครับแล้วก็เป็นสถาบันที่ดูแลประชาชนเนื่องจากองค์ประธานท่านยังเป็นประธานของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์อยู่เพราะฉะนั้นเราจะมีภารกิจที่ ที่กว้างอย่างนี้แล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงต้องการให้ลงไปช่วยตรงไหนอะไรยังไงเราก็ทำได้ตลอดเวลานะครับถึงแม้จะเหนื่อยจะเป็นงานเพิ่มพิเศษนะครับทางเราทุกคนยินดีทำอย่างนั้น ก็อยากจะชักชวนถ้ากลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่ก็แวะมาดูกันแวะมาคุยกันได้ครับ